ปีขวาที่แบบว่าฝันร้ายของช่องเราชไนเดอร์นะครับไมคอนฟลยร้อยสองอุ้ยเราตันโลโมาตินิสแท็กอินเตอร์ครบครบครับอินเตอร์ที่แบบดีที่สุดในประเภทละนะครับที่เจอมาครับเวสลี่ช h n เดอร์นะครับไมคอนกองหน้าหนึ่งร้อยวะตูรามนะมาคิทยานนะคแท็กอินเตอร์ครบครบครบับอันน่กลับตำแหน่งด้วยและก็ปีขวาที่แบบว่าฝันร้ายของช่องเรานะครับ กัราราโดำรองก็เนี่ยอาร์เดียนโนสายตีหนักซานเชสเตกเก่าปืนด้วยนะครับเอาวะชาบีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะนี่คืออินเตอร์ที่ดีมาต้องเจอละน่าจะเป็นอินเตอร์ที่แบบเขาเรียกว่าดีที่สุดในเพจแล้วที่ผมเห็นมาในคอมเมนต์นะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับจานจานปลาจันปลาเฮ้ยโอ้ เฮ้ยปาราโดนี่ aja, ใครได e. ma> ้ดูแป okay. okay. ๊บนึงใครได้ดูคลิป5 0โอเคที่ผมโดนถล่ม5 0ของปาราโดนี่แหละครับผมเปิดโคชแม่นเอ้ยโอเคเฮ้ยมิกกี้นี่ก็อยู่อัสนันด้วยนะตองคนเลยว่ะทีมนี้ที่เห็นซานเชสกับมิกกี้แต้มมาเฮ้ยเราไวกว่าเยอะเราไวกว่าเยอะเราไวกว่าเยอะเดี๋ยวไฟไม่ค่อยไวเจ็สิบนิดนิดเรียบร้อยมาดิบุกยโยเอา แล้วเมื่อกี้เพิ่งเฉือนสเปอร์ไปในหัวใจจะวายนะครับดูดูสเปอร์ไปในหัวใจจะวายนะครับราย่าพาพรเพลินนะใจเย็นสวยตังมีเน้นฝั่งมาตีเล,เลยแล้วกันมาวัดความเร็กวกันหน่อยมาตัวนี้มาตัวนี้ไปมาดิขอลูกได้อยู่มีตัวโซนขอลูกแบบลูกเชิงลูกเชิงลูกเชิงหน่อยครับ นายมีบุก ayo ในครับสวยจิตไม่ฟังไม่ฟาวแล้วมาโอ้โหโคตรแม่นจัดงจะเย็นวาราโดนี่เห็นแล้วแย่งตลอดนะลูกเปิดโคตรดีออกไปวิ่งครัวิ่งวิ่งนั่นแหละมาเติมไปปาติก โโอ้หเทดไว้สวยบูกิปันโอ้โหปันปนหป่นเหมือนลูกสองศูนย์สเปิร์ดได้ไหมแต่คือจับจัดแหละนะครับลุ้นขี้แตกนะเมื่อกี้สามสองอ่ะเอ้ยเอาเยอะไางเงี้ยใจเย็นควารูเปิดแม่นจริงวิ่งสวยช่องไหนบาสตโอ้ยยยย บาตตัวนี้นี่ก็ถ้าเป็นตัวไหนนะตัวโชว์ไทม์ป่ะโอ้โหเรียบร้อยโ,อโ,โดนไม่โดนฝั่งกวราดูก็โดนฝั่งนี้ว่ะโอ้โหนูกลูนูกลู มุวนยอะใจเย็นข้างออกข้างที่โอ้โหเอาจัดเอาจัดอินเตอร์เอาจัดมาแล้ววลาดูเปิดใช่ไหมสวยโอเคโอเคไปอนโดนย่ำเลยว่ะ ซ้ายขวามาเป็นชุดอืมดีนะทายมาก่อนนะม่งาน,นนี่งานยากว่ะมาสำรลองสำรลองอยังก่อนนะครับให้โอกาสก่อนกราเบียเชสุดเนี่ยให้โอกาสลูกพี่เขาก่อนวันนี้ไม่ได้ลงนะจะสปปะเปอร์เยนุดอ่ะเฮ้ยเอาอีคุยจานจะไหนดูอื้ อันตรายสุดๆว่ะลูกคลอดไม่ซ้ายก็ขวานี่แหละตอนเนี้ยหนักเกินมาก่อนสวยบูกาโยรอก่อนนะเฮ้ยนเนยเนิสเบอร์แคมสวยเอ้ยอเออได้อยูอ่เลยกำลังจะโวยเลยว่ะเบอร์แคม ดาบันทัศโชใช่ไ,ได,ด,ด,ด้แล้วอยู่ปฏิกดาบุนทัศแล้วก็มาหสองหนึ่งกับตาลเวราเอาเอาว่ะเขาสูดเข้าสูดดับุนทัศใจเย็นน โอ้โหไม่เล่า,า,าอะจ,จะเย็นนะข้างมีสวยโอเคจ<ะ>ับยิ่งไหลมาครับราเบียลเชสุตอย่าให้โอกาสลูกพี่ก่อนเชสุดได้โอกาส เอาเว้ยเอาแยะเฮ้ยเอาอีกเิรเฮ้ยโอเคโดนระยำเลยซ้ายขวาพาเพลินว่ะอ่าเขาเปลี่ยนนะได้เลยครับเกียรติสุดอยู่ต่อละกันโอ้โหเดกาดอ่าซุปเปอร์ซับอ่าอยู่ไหนประจำทีมของเราครับไม่ลงไม่ได้ว่ะ ทอสซาพาเพลินต้องหลงซปเปอร์ซับซปเปอร์ซับจริงๆนะเรนโดทอสซาเนี่ยมาสองตำแหน่งครับฝั่งซ้ายโอเดกาดเดซุตยิงมาให้อยู่ต่อเลยเฮ้ยโอเคอย่าพลาดมานะลูกโมงอย่าพลาดมานะโอ้ย ใจเย็นโอเคคราเซนนะคราเซนขออย่างเดียวอย่าคอสเข้ขาหัาวพอโตูรามด้วยตูรามล่างนี้หนึ่งร้อยนะผมเพิ่งรู้อีกนะว่าตูรามนี่มีหนึ่งร้อยแหละใจเย็นไปทีโอ้โหข้างมาก่อน

กลับมาก่อนน่าให้กลางว่ะไปน้องบีโอ้เจย์รุตโอ้แล้วเรียบร้อยเลยจีจีครับผมโอ้บีเกือบไปอุ้ยเจมส์เลือดลือดไหลว่ะวันนี้